นี่คือคำมวยไอ้ต้อยเลยได้ไหมปิกนํามาปุ๊บแล้วคำมันก,ก็จะมาโหดอยู่นี่สบายดียมามเช้าๆนะตอนนี้ค่อยนอนหน้าคนเลยนี่คือหน้าคนเลยอันนี้ค่อยนอนนี่หนึ่งค,คืนนี่ไหนจะคลองเทิงคนก็นอนแบงนี้โอ้ถือว่าอากาศดีดีเด,ด้มงจอมผู้นั้นขอไปนอน ขึ้นว่านนี้มันจะมีหมอกเต็มอยู่เลยเต็มฟังเต็มแง่แล้วก็เอาม,มองค่อยลงมาไม่เห็นอย่างเลยนะอันนี้คือบริเวณออมหอบหน้าคนนะมี่จะพูแตะผาทั้งหมดพ่าหันยัง้าไปมงนั้นนั่นทุกคนเลยนี่ทาานะไรทาจับเมื่อคืนอยู่คเป็นกันอันประปหาการกระทางเมื่อคืนทาาจับมาหอดแล้วจับแล้วมันก็นกนลดไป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 เออนี่ พอมันยาน,นยาน,น,ยานเด่น่าพนมีต้นมะขยุงนั่นดิสายโหยสายนี่นี่อาณา,ามีังแต่พะก,กูดเลยก,กูนี่ล้อล้านาพะกูดเลยมีต้นไม้กินมะพร้าวแห่งนี้เต็มเนาะมักชิดาปูดแล้วก็ต่างพุ่นก็มีมักชิดานะ อ้โหอันนี้จะไม่กินมากปนนี่นเต๋อตัวประกูนนี่ทั้งเครื่องบุนแห่งหลายพุญท้าบุนฟ้าโง่แล้วน่ะโง่แล้เต็มอยู่ทุหมดเลยนะโอ้ยขักเลยทุกคน phật cột có lái là để kín mì vậy, đi cột, nhìn lên à. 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 พะกูดี่นี่เอาไปพัดกันด้นะพัดนีๆๆนะ่แสีบๆเลยเต็มเลยทุกคนนัพวกถางมันถามปุ๊บมันเกิดขึ้นมาไหมเกิดขึ้นมาไหมปุ๊บแล้วกันให้งาม นี่เรียบร้อยหมนเลยได้เต้ยเลยทุกคนเลย กินพักกับไปเด็ดก,กินเพราะประกุนไม่เกิดตอนธรรมชา,าติ้ะทุกคนล้าหลาอยนะขันทีวันนี้กับตลอดกก็คือสีเพราะพักต่างๆมันก็ไม่ได้มีสารพิษกันอย่างนะมันหูจักบอกความคนหูจักเนาะ

ป่อยผมมีไปเช่นเนาะใครมีเอามาเลี้ยงผมจะมันตายก็เลือดเอามาเลี้ยงเดี๋ยวผ่านพ้นคนนี้ไปหายางลินกอนเออมันไปหรือไปวันนี้มันยังมันยางเนาะ ไปโอ <ư> ้ยว่ามันข้ามน้ำได้มันข้ามได้ไรนดองปุ๊ดแล้วนะเนาะเออเวลามันหยางมันหยางวันนี้เนาะเออข้างสามหลังสามข้างสามเนาะทวีก็สามเออแล้วก็ข้างพี่ก็สามเออไปบาออื ที่เจ้าบาบางนี่กันอ๋อคืออสยข้ามน้นไปตำตำแล้วนี่เนาะมันเลกมันเข้าหน้าพี่นะอ๋อโอ้ยมันบานบอแมเรามาชานอันนี้นะนี่ได้มาุ้นว่ามีหูจักนั่นนี่บานชานนีู่บานนี่ก็เอาอยู่นี่่ โอ้กกเหลียวนี่กุกเหลียวี่กกหวดีเนาะวนนี้นบ้านวนนี้นะกุกมันชันหวานมันชันหวานนี่เวลากินนี่กินเม่งกินชมเลยกินตัวนี้หวานเลยเน้ะเออเมาหวานเนาะม่บ้าบ้ามาอันนี้นะพักนี้มันเกือเงป่าพักตั้งเลิศนี่นี่ กับคยคุ้งอันมันเดอรมันเนี่ยแม่นบ่ามามามาวามาวาอ๋ออันนี้ขมาอยู่ดีเลยนี่ได้อ๋อมีคืาเดอร์เอเนาะนี่ทุกคนนี่คือมเดอร์ไ้ไเราทาบนกับมเดอร์นะสายน้ำนี่สายน้ำนี่โอ้ มดงด้โอ้อันนี้มัสิดาเน,าน,นอ่ะบังซื้อมบังบักแม็กซื้อมาเถอะดีใจเอิญมากกินมัสิดานะ้ำ <c ười> โอ้โหอันนี้ไปพี่ไหมอัน <c ười> นี้ไหมนี <c ười> ่ก <c ười> ินก่อนท่านีีก่อนอืม <c ười> <c ười> ยังตรงข้างเลยข้างซ้ายและข้างขวาอืเไปเอาเอาตัวอ่อนเอาตัวแก่โอ้ตัวนี้ตัวนีเอาเลยตัวนี้เนาะอันนี้อ่อนพอนนี่เนาะอืม นี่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 เอาเนี่ยเอานี่ยแหน่เอาไปเอาเห็นขำขำบ้าเอาเอาไมกดหายเออมัีหายบอเอออันนั้นคือ มาหุ่งแล้วนะปูไว้หลายหลายแต่ว่าขายไม่ได้เนื่องจากว่าเพิ่นหน้าเพิ่นก็นมีนะโูนมาหุ่งเราเออโอ้โหอืมเดือดเดือดบงปิดเฮ้ทุกคนกินลังล่องมุกเอาปิดซีมบ่ทุกคนอันนี้มาไม่ช้านะ ผมชุ่มเป็นฟาดนะอันนี้มันน้อยอยู่ก็โอเคอยู่นะอ,อันนี้เป็นตัวตัวนี้นะทุกคนเพิ่นเอามาเลงในงที่นในผ่านลาเมมันนะแล้วเพิ่นเราไปเห็นเพิ่นเราซื้อมาไว พอซื้อเอาไว้แล้วสีป้อยมันก็มีไปเลยคือนี้นะการถ้าว่ามันประหากินเอกนี่็คือมีเล,ล่าเดี๋ยวละนะก็เลยว่าเราไม่ีหูจักกว่าเป็นสัตว์คุ้มคร้องหรือสัตว์หัวห้ามแล้วก็มีหูจกกักนะอันนี้มันยังไงน้ำมันน้ำมันโอ้รถบุยลุยเงินทั้งเพียบเปน,นี้เนาะรถแกงเขียวได้เลยเออแตงแตงแกงเขียวโอ้วันนี้นะ่ะไปบ้างค่ำบันเนี้ยนะบ้าค่ำได,ได้ได้หุ่วัน<อ>ได้หุ่นวัน เป็นหุ puzzle. <c <c ่นได้เป็นหุ่นเป็นหุ่นเป็นหุ่นจักบ้านเอออันอันจากหุ่นจังเป็นอันน่ะจึงเป็นบ้านนึงบ้านหนึ่งอะบ้านนึงเก็เห็นคำขวัญมือจักรสลึงสลึงนึงก็ะชิบหูนเออสลึงนึงกระชิบหูนอ๋อบ้านนึงซีบ้านนึงอันซีสลึงเออบ้านนึงซีสลึงเนาะสลึงกระขูนเนาะเออได้จากบ้านเลยแต่แตเอาไหมฮะได้จากโล่แล้วเอาหูนได้แล้วหูโลได้จากบ้านเลย เจ็ดบ้าทนะแต่เคยบางอ๋อเจ็บ้าทอ่อ๋อที่พื้นที่น้ำพระเจ้าเออกินตามธรรมชาติเออไปเัิญลุยอ๋อเชิญไปนี้ง่ายดีมือแรงหรือไม่บ่กอีตามมืออย่าลงก็ลงเออมัดของกินของยู่วเลยก็ลงมาอ๋ออยู่จอมผู้ผู้อือเอออ่าลายเธอจะไปลิ้นน้ำโอเคโอเคครัไปเชิญบึงดูสิจะยมบึงกันมีอ๋อสตาร์ทมือ ันนี้คือพื้นไปบางค่ำนะเพราะว่าพื้นทีหน้าของพื้น,น,นมีแต่ค่ำมันไปบาง,งตั้งแต่บ้างวันนี้บ้างอันนี้นี่ก็พบพอนได้าไามาได้เจ็ดแปดบาทนี่สันจะไปบาทค่ำได้มันจะไปบาทเงินได้อ๋อเชือโง่จะไปชมอะไะเอออันนี้พื้นที่เลงโงเโเ่เจ้านี่เนาะอืมอ๋ออ๋อเห็ดขาวโอ้โอ้าว ปิ๊บบาทนี่ตัวนี้เนี่ยมัอได้ยังจะมาเอาก็ได้ดิคำคำเอาเอนี่ยโอ้ตัวนี้เนาะตัวนี้เอาได้ตัวนี้เนาะอยู่กับธรรมชาติกลิ่บธรรมชาติอื โอ้เต oh, ็มหมดแถวนี huh. y, ật, i, comment, uh ้แล้วโอ้โหทุกคคอมเมนต์หมดุกนอ่ะ

ทึทมดแถนี้งนาแถนี้เนาะหน้าจอนี่บ่หนบ่ลายเออนี่มันคอแบนนี่จตัวแบนี่ยแบนอ้แบนมงสาทนี่แล้วสามทิพย์ไปแบนสามทิพย์งี่ปอ๋องอยอ๋ออาทง,ง่อยู่เนาะอืมอันนี้นีย่านี่ย ลรปุเขางโง่ล้ากินปุกมามเขาวาสักลงสักสักปุบแลวคือน,น้ำไหนี่นะกอปุเขานีอันนะวันนี้ก็บ,บ่นงโง่แล้วก็บอยู่พุ่นโอ้เฮ้แกแล้วบ่แกหรออ๋อพอดีพอดีพอดีดพอดีอยู่กแกกน่นี้ขมนิดนึงอนนีอ่าอืม แล้วเ,าเราลยอยู่ไปข้างหลังนะั้นก็จะเห็นเป็นผู้เต็มไปด้วยธรมรมชาติเลยทุกคนว้าวมากมาเนี้กคแบบหายใจเต็มปอดเลยนะพักเลยทุกคนเลยบนเขาจะประหันค่ำกันหน้าเจ้าทุกคนนี่เขาถามกลยนี่ขึ้นไปตามทางนี้เลยแม่นบ่ะนีน่แหละขึ้นไปตามทางนี้ขึ้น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 พึ้น,นอันนี้บ่บนนอนงโง่นี่เนาะนอน,น,อนงโงนะ่เวลา มือแรงมาปุ๊บแล้วมันเข้ามานอนเด็กอืมเฮ้มันยู่มันคักเนาะกันแน่คนนี้โฟโตกมาอยู่นี่เนาะคนนี้โฟโต้โฟโต้หรือคนนี้อืมนอนนี่โอ้กว้างเล่นนี่เนาะพุ่นผ่าต้องเข้าไปนะนั่นนะผ่าต้องไปนอนขึ้นบ้านนี้นะตัวน่ะจอมชุ่งชุดแล้วค่อยไปนะโอ้ เอาเวลานมา,ากมาอยู่นี้เนาะอ๋อบุมีเข้าขจะตู่เนาะอ๋อพอขาเพื่อเลยเข้ามาซื้อนี่คือคุ้มเลยนะเราต้องไปทางอื่นเลยซื้อข้อเดียวนี่หมดเลยนะอืะ้มอื้มอ้มวันย่างแรงก็อยู่นี่บ่ยังไงแรงกะนย่งางแรงก็ปล่อยลงฝัางหน้า บอกอกย่างหนั้นแต่มันกลับไม่ได้ไปเชื่อโอ้ผสมพันธุ์ได้แล้ววันนี้เฮ็ดนี่ยังยังได้เห็ดกะย่างมาหาเอวมาหาปิดเอาแล้วก็ลงบกแกงเออเออเฮ็ดมันพลังกิจอ้อน ี่้วเพื่อนพอแก่งได้ยสำจิกินเนาะถ้าเท่าไปอายุ60ปีขึ้นไปนะมีซีวิตวันนี้เนี่ยกระดีแล้วยทุกคนมีหน้า็ีของตัวเองมีโง่มีควายมีเบ้แล้วว่าถ้าว่าเฮ้าจะได้เงินเ่อก็ขายมันเข้าก็เฮาก็ปลูกกินเองอาหารจะกินกันน้ำมันีได้นน่ คือสายน้ำเราก็มีปลามีสัตว์ป่าแต่เครื่องนี้มีเห็ดตามฤดูกาลนะบางเถตยงบึ้งดูบางดูฮะบางเถียงบึ้งดูเชิญเลยบึ้งดูมันบึ้งอยู่นี่แต่ป้าไม่เห็นเนาะเออเห็นเออบางไงเนาะเอาบางดูบ่เนี้เออบังดูบ่เนี้ยเห็ดเลืองลางเลืองลางอันนี้เนี่ยเอาเอาอลูมิเนียมบ่ ดูมมีขายบ่มอคางนี้มอคางที่ันโคทอดนะบ่โอ้โหตีเยามาเด้เออตีมันดุกลงเนาะนีแบนมันดุกเลยเออวันนี้นี่ขี้ไส้น้อมเออมดออขี้ไสเด้เออเฮ็ดเออเฮ็ดเคยมีบ่ซ้ำเม็ดมาสลี ไม่ได้ไม่ได้โอ้ทำไมมันสิี่เฉลยแล้วเนาะนี่พราะฉันได้ยุได้กินนี่ละวันนี้ชั้นไม่ข้าวหักเห็นบ่มีบ่ได้สำนัึนโอ้ชั้นไม่ข้าวหักเนาะโอ้โหวันนี้เนาะวันนี้มือบ้านได้ได้จะหุ่นวันนี้ได้หุ่นป้าหุ่นป้าหุ่นนึงมีมีจักแดงพี่เดิน สีแดงนูนึงโอ้วันนี้เนาะอ๋อเฮ้ยมันลงคือข้ามมัลงพื้นพู้นะเฮ็ดมันเฮ็ดอ่าเออเฮ็ดเออเรื่องล่างๆวันนี้เนาะบ่สามเม็ดก็หักสัก้าสามสี่เม็ดกันเนาะ มันหมุนเนาะมันเป็นข้าดิบเนาะบแรกทเจ้าโคบเสร็จแล้วเลยนะมีโคมีโคอันนี้เสียงเริ่มเริ่มนี่แม่มันบอ้างเลิองะอ่อ่างเลืองรอ่างเลือใส่มองดูบอเอออันนี้ปนี่อันนี้่นี่แม่มันเลยออู่ยชิโดโนเป็นขยายขนน้องนี่นอ อันนี้ดงๆอรื่ดงนี่เอออันงๆอ่ะรือมันคล้ายเขข้ามปี้เนาะเออเห็นเลยนนแะเห็นและานไอ้ช้างอ้ชาโยนี่ยชือโทยนี่เอออ๋อดกนไอ้ชานี่เรนเรนเม็ดใหญ่ดีเนาะใหนี่เนาะโอ้นาะไปเทนี่ก็เห็นเราคอยเนนนมันมันมันหนอยู่พื้นเนาะมีไรเอาน้อเห็นบ มีอะไรอ่อนนี่สิคนนี่นี่นี่เหลืองเหลืองนี่แม่มาเลยนี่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 คือข่ำมวไอ้ต้อยอะไรได้เนี่เออจะจะคือเสพเ่อเนาะใครแม่้เขยเห็นยมุ่งเอื่นเขาก็มีว่าข่ำมันดอนเอาเสื้อขึ้่นเลยคนเนาะนี่ยนี่วันนี้เพิ่นจะเอาไม้เนาะเอามาหุ่นอยู่นี่เนาะมาตักเสนี้เออมาเสนี้ อออออออได้หุนหน่นนึงวานหุ่นปลายวานิเนาคะ,าค,ะคือตามสาโฮยนะมีตะค้ำนะทุกคนขอลงหนูหน่ยนะพูดเลยเวลาเวลาเวลาป่งป่งน้ำมานะทุกคน ปิกนำมาปุ๊บแล้วคำมันก็จะมาฮุ่นอยู่นี่เออมันเป็นดอกอยู่นี่ฮุ่นอยู่นี่เดี๋ยวมันเป็นดอกนะเออโดพุ่มบอกมันยยังเนี่ยพุ่มเนาะแต่มาอยู่นี่มาค้างอยู่นี่ค้างตามซอกนี่แล้วเอาไปซื้อกระถังหมดเนี่ยเอากระถังแล้วมาฮุ่นเนาะมันไหลแบบนี้นี่เนาะนี่โอ้เสียงของอยู่นี่ลายเตอร์เป็นอย่างไรเนาะไม่ลายนุ๊บ เรื่องลางเรื่องลางบอนตั้งแต่เอาไม่ได้จากโลแล้วคัำนะโอ้ป็นโลพันโลพันโลได้จากบ้านแล้วได้จากบ้านสองชั้นคือึงนี่แล้วโอ้บอนมือบ้านมัซื่อหรือบอนพอได้อยู่ได้กินเนาะ ดีกว่าไปรับ <seriously> จ้างเขาบอกชื่อเจตชื่อพิวบอกดีกว่าไปรับจ้างเขาไปรับจ้างไปรับจ้างไม่ได้บอลไปรับจ้างแล้วไปหาแบบนี้ไปหาแค่มันจะไม่ได้เจบางคำ มีเคยพูดเธอได้ไมมศรีนึงเนาะมีเคยเนาะโอ้ทำไมเขฮักเขาเปลี่นอานี้เนะเดี๋ยวเดี๋ยวเห็นต่อตาเด้เห็นต่อตาเลยโอ้เห็นตรนี้เออเนาะลายเธอผสมกันเนาะลายเธอผสมดูออเอาเสื้อเสื้อเสื้อนี้ <100 S 2> <100 S 1> นร้นนนอยเหมือนตรงนี้อืมเออๆโอเคโอเคไ,ได้แนะล้วเหมือนเมื่อแรกเมื่อวาเราไปโฮมกันเรามาโคอบอ่ะดูดเอาเลยนะเอาเลยเนาะเอาเลยเอาเลยเออเอาทุกคนนะนี่คือแผ่นดินคั่มทุกคนนะี่นะแถวๆนี้ขเขาจะมาหอนคั่มแล้วก็เอาไปใช้ใจในของโคดทุกคนกระื้พืนีม่มีต่คั่มทั้งหมดนะเอาต,ตั้งแต่เช้ามากอะ พี่เดียอใช่นี้ทุกคนเออพี่ดียอหน้าจะพบกันใหม่พี่น้องเลยบ๊ายบายพี่น้อง